สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Devil Gamer วันนี้ก็อยู่กับเกม Line Rangers เหมือนเดิมนะครับ ก็รู้สึกว่าตอนนี้นะครับมี Event Special Time Event นะครับ ก็วันนี้นะครับที่ผมเล่นอยู่นี้ก็วันพุธนะครับ ตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่นะครับเป็นเวลาช่วง เก้าโมงถึงบ่ายโมงเนี่ยนะฮะจะมีอุปจะมีรวมอุปกรณ์ครับ หนึ่งจุดห้า เท่า ก็ถือว่าดีนะครับทำให้เราประหยัดอุปกรณ์แบบวัตถุดิบในการอัพไปได้เยอะพอสมควรอ่ะเดี๋ยวมาอัปเกรดให้ดูก็ได้ครับวันนี้นะฮะมาอัปเกรดให้ดูนะครับสักชิ้นหนึ่งอ่ะ หรือว่าอาจจะหลายชิ้นก็ได้นะครับเพราะผมเก็บไว้ตั้งเนี่ยเกือบห้าร้อยชิ้นแล้วนะครับยังไม่ได้อัพเลยจะมาดูสักหน่อยครับว่ามันเพิ่มให้เยอะขนาดไหนนะครับแต่ตัวกิจกรรมมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเพิ่มให้ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับก็คือแบบเอา หนึ่งจุดห้า นะไปคูณจากปกตินะครับพูดง่ายคือแบบมันจะเพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะ นี่นะครับคือถ้าเป็นปกตินะครับถ้าเราอัพของสี่ดาวเนี่ยนะแล้วเราเอาวัตถุดิบสามดาวอัพเข้าไปนะครับจะกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือจะต้องใช้สามดาวสองอันนะครับถึงจะขึ้นบวกหนึ่ง อ่าแต่นี่ครับสามดาวยัดเข้าไปเลยจะเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเราเอายัดเข้าไปอันนึงเนี่ยนะฮะจะเป็นบวกหนึ่งนะครับแล้วก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประหยัดไปเยอะพอสมควรนะครับก็ถือว่าดีนะเอามาบวกช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้น อ่ะบวกไปก่อนครับ อันนี้เอาหนึ่งดาวน่าจะบวกได้นะ อ่ะ ก็อัพสี่ดาวครับ ตอนนี้นะครับผมไม่มีห้าดาวนะก็เลยก็ต้องมาอัพแต่สี่ดาวก่อนนะเสียสองแสนห้าก็ค่อนข้างสูงอยู่นะเงินนะครับ โอ้ได้แหวนมาชิ้นนี้นะครับผมกะจะขึ้นหกดาวเนี่ยแต่ได้แหวนมาเนี่ยผมขอเอาแหวนตัวนี้มาใช้ก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวดูก่อนวัตถุดิบเหลืออีกประมาณหกสิบเก้าชิ้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเอาบวกสี่นะครับ ขึ้นเป็นบวกห้าดูก่อนนะครับดูซิว่าถ้าบวกห้า ดูก่อนครับว่าไม่รู้ว่าวัตถุดิบจะพอหรือเปล่านะครับ แต่จริงๆนะผม แต่จริงๆนะผมอยากขึ้นในเครื่องแต่งกายไปหกดาวนะแต่ชิ้นเนี้ยผมไม่อยากมันค่อนข้างที่จะดีแล้วนะครับห้าดาว ก็เก็บไว้ก่อนนะครับจะเอาชิ้นต่อไปเนี่ยที่กำลังอัพอยู่นะครับขึ้นหกดาววัตถุดิบน่าจะพอนะครับอ่ะลองดูอ่าลืมหรือมันแม็กนะครับมาอัพอีก อ่าอันนี้ของไม่ค่อยดีนะครับห่วยแตกนะครับ ก็ขึ้นไปนะ น่าจะพอนะแต่ถ้าแบบเป็นปกติอะนะครับที่แบบไม่มีกิจกรรมอ่ะอาจจะไม่พอนะครับกว่าจะเก็บแบบพวกนี้ครบนี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับไปแบบ เกือบเดือนได้มั้งครับกว่าจะได้แบบขนาดนี้นะครับวัตถุดิบนะครับอย่างที่ผมบอกนะ เก็บจากโหมด arena ครับดีที่สุดนะลองลงมาก็น่าจะเป็น guild raid นะครับที่ดีนะ อ่ะเต็มแล้ว เสียเงินเยอะมากนะครับแต่ถ้าได้ของดีก็ถือว่าคุ้มนะ ก็มาเลยแล้วกันนะครับไม่ต้องพูดมาทำเพลงแล้วนะครับมาลองขึ้นหกดาวดูนะครับถ้าเป็นของที่ผมต้องการนะไม่ว่าแบบจะเรทจะต่ำสูงขนาดไหนครับผมเอาหมดนะครับไม่เรื่องมากแล้วแบบไม่เอาแบบของที่มันแบบบวกดีๆเกินอะไรอย่างงี้นะครับมันหายากแล้วเกินไม่ค่อยได้นะครับนะอะไรก็ได้ครับที่แบบไม่ได้บวกหลบหลีกอ่ะเออเอาหมดนะครับเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะมาขึ้นหกดาวมาเลยกันครับมา อ่ะชิ้นนี้นะครับไม่เอานะครับ ชิ้นนี้เป็นเหมือนห้าดาวที่ผมได้เมื่อกี้นี้นะครับ แต่มันเป็นหกดาว เข็มขัด ขอเปลี่ยนอีกไป โอ้ กระเป๋าชื่อเหลือง สุดยอด เอาเลยนะครับ อื้อหือ สุดยอดมากๆ เอามาเลย โอ้โห กระเป๋านี้ผมว่าเป็นของที่ค่อนข้างแรมากๆนะครับ ที่มันดีนะ เพราะผมมองว่ามันมีนะบวกอัตราการใช้ skill นะครับ แล้วก็บวกอัตราการหลบหลีก skill นะครับถือว่าสำคัญมากๆ เพราะพวกสาย top นะครับ มีติดทีมแบบหลายกระเป๋ามากๆนะฮะ ติดได้เกือบทุกตัวนะที่ต้องการมันใช้ skill นะฮะ ยอดมากนะครับ โอ้โห แล้วแถมเป็นชื่อเหลืองด้วยนะครับนะฮะ ชื่อเหลืองนี่มันได้ยากมากๆนะครับ ของหกดาวนะ นี่โอ้โห ชื่อเหลืองเป็นของกระเป๋าอีกนะครับ สุดยอด <laughs> นะฮะ คุ้มมากๆครับที่เปลี่ยนมาครับ แต่ไม่เปลี่ยนก็ไม่ได้ชิ้นนั้นมันกากเกินนะครับ ไอ้เข็มกลัดเนี่ยนะฮะ อันนี้ผมคงอัพขึ้นไปเป็น max ไม่ได้นะ เพราะมันหมดแล้วนะครับวัตถุดิบ ไม่ต้องอัพแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองไปหาอย่างอื่นอัพดูนะครับ มีอะไรให้อัพอีกอะเงินมันจะหมดแล้วด้วยนะครับ เสียดายนะครับ ผมเก็บเงินมันน้อยเกินนะครับ ขึ้นอีกชิ้นหนึ่งไม่ได้แล้วนะครับ เงินไม่พอนะครับ ใจจริงผมก็อยากขึ้นก่อนนะ เก็บมาตั้งเยอะนะครับ แต่เสียดายไม่มีห้าดาวเลยอะเพราะผมไม่ได้แบบไปเปิดไอ้กาชานะครับ ก็เลยไม่มีนะ อาวุธก็เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ไปเปิดก็ไม่มีนะครับ จะต้องขึ้นจากสี่ดาวนะ เพราะเอามาจากกิลเลตทั้งนั้นนะพวกนี้ เดี๋ยวเผื่อว่ามันจะหาเงินได้นะครับ ต้องไปดูสักหน่อยหนึ่ง หาเงินได้เร็วๆนะครับ ไปดูวัตถุดิบหน่อยหนึ่งก็ได้ เอาไอ้นี่มาขาย ได้ชิ้นละพัน ถ้าขายชิ้นละพัน โอ้โห ชิ้นละพัน ถ้าขายสักร้อยชิ้นก็ได้เท่าไหร่อ่ะ แสนหนึ่งหรือเปล่า โอ้โห แล้วถ้าผมจะกดขาย มันไม่มีให้แบบใส่ตัวเลขด้วยนะครับ ไอ้บ้าต้องมานั่งกดบวกทีละบวกเนี่ยนะ รอให้ตายเถอะ รอเป็น รอเป็นปีแน่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวตัดภาพไปก่อนแล้วกันนะครับ ว่าจะขายสักประมาณสองร้อยชิ้น กดจนมือหงิกอะนะฮะ อ่า ก็ขายไปประมาณห้าร้อยชิ้นได้มั้งครับ นะ รวมๆกันนะครับ ก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกประมาณเกือบๆห้าแสน ก็เป็นวิธีหาเงินที่ง่ายที่สุดนะครับสำหรับคนที่แบบฟาร์มของไว้เยอะๆนะครับ ที่สมัยก่อนเล่นเสกพิเศษเยอะๆนะ พอดีครับ อยากจะอัพอีก <laughs> ติดลมติดลมนะฮะ จะอัพอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันว่าอันไหนมันเยอะกว่ากันนะครับ อันนี้มีสองร้อยสองชิ้นนะครับ อุปกรณ์ป้องกัน แล้วอาวุธอ่ะ อาวุธมีหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อัพเกาะไปก่อนแล้วกันนะฮะ เกาะมันเต็มคลังแล้ว เอาสี่ดาวอัพเลยแล้วกัน เร็วดีนะ สี่ดาวเยอะเหลือเกินนะครับ ก่อนนะ สองดาว สองดาวแล้วก็หนึ่งดาวนะครับ อ่ะ เนี่ยเสียเงินน้อยด้วยนะครับ อัพเลย ยัดของนิดเดียวนะครับ ขึ้นบวกสามแล้ว ก็เอาต่อนะ เอาของสามดาวเลยกันนะครับ จะไวๆหน่อยนึง งั้นเดี๋ยวผมก็มันเยอะคานะครับ เอาหนึ่งดาวบ้างดีกว่า ที่ได้หนึ่งดาวมานะครับ ส่วนมากจะได้มาพวกแบบโหมด arena mode นะครับ มันได้เยอะนะ หนึ่งดาวบานเลย อ่าครบพอดีอ้าวไม่ครบเว้ย อีกนิดเดียวก็ไม่ได้นะสองดาวก็ได้ไหม ครบครบไปนะครบแล้วก็อัพ อัพเลย มงกุฎหัวใจนะครับมีแต่ต้าน skill ครับเอามาทำไมนะครับไม่เอานะเปลี่ยนรองเท้านะครับผมมีแล้วนะรองเท้านะครับเคยได้ไปแล้วนะครับใครที่ดูคลิปผมเนี่ยก็น่าจะทราบนะว่าผมมีแล้วนะครับถามว่าดีไหมมันก็ไม่ไม่ค่อยดีนะ ก็ไม่เอาอีกนะเปลี่ยนก่อน โอ้โห สุดยอด มากๆนะครับที่สุดยอดไม่ใช่อะไรนะครับพลังชีวิตนะครับบวกเปอร์เซ็นต์นะครับบวกเต็มเลยนะครับสาม บวกห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะตอนนี้นะผู้ผิดผู้ถูกแล้วนะครับมันตื่นเต้นมันดีใจนะโอ้โห ครั้งนี้โอ้โหดวงดีครับค่อนข้างดีเลยแหละนะฮะไอ้นี้มันถึงมันจะไม่เป็นชื่อเหลืองนะครับแต่มันก็เกือบจะเป็นชื่อเหลืองนะครับเพราะเนื่องจากพลังชีวิตเป็นเปอร์เซ็นต์นะมันบวกมากที่สุดอ่ะ อ่ะเอาไปใส่ให้กับตัวแท้งดีมากๆก็แบบเน้นสายเลือดอ่ะดีโอกาส ได้แบบเต็มๆอย่างนี้นะครับ มีน้อยมากๆนะตั้งแต่ผมสุ่มมานะผมไม่เคยได้นะครับที่แบบบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเลือดนะครับ เอช พี ที่แบบผมได้มากที่สุดนะครับมันจะเป็นของหมวกนะครับเป็นเท่าไหร่อ่ะ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่รู้สึกนะครับผมจำได้นะว่าผมเคยได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ผมไม่เลือกอ่ะก็คือแบบไม่ได้เอามันนะครับแบบโลภมากนะครับจะไปเอาแบบของที่มันดีกว่านี้นะฮะแล้วก็ไม่ได้อีกเลยนะครับโอ้วันนี้แบบสุดยอดครับดีกว่ารูบี้ไปเปิดกาชาอีกนะเสียรูบี้ไปกับกาชานี่ผมไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะแต่อย่างนี้โอ้โหมันคุ้มนะครับ เนี่ยบวกเลยนะครับเดี๋ยวดูดิว่าจะขึ้น max ได้หรือเปล่านะครับแปลกนะครับเวลาแบบผมแบบอัดคลิปนะครับแล้วก็ไปบวกไปเนี่ยมันกระตุกกระตุกนะครับมันก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับอาจจะประมวลผลหรือว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็น่าจะขึ้นได้อยู่แล้วนะครับเงินก็อาจจะพอนะฮะเดี๋ยวถ้าไม่พอก็ขายวัตถุดิบต่อนะครับก็พออยู่แล้ว คลิปนี้ครับไม่หัวร้อนเลยนะครับหัวเย็นเลยนะครับโอ้โห ต่างจากเปิดกาชาลิบลับเลยนะครับแล้วก็ต่างจากที่ผมแบบเดี๋ยวได้อัปเกรดอุปกรณ์นะครับขึ้นหกดาวแบบช่วงคลิปแรกๆที่ผมทำนะต่างกันลิบลับเลยนะครับ อ่ะเงินน่าจะพอแล้วครับพอแน่ๆนะครับเหลือตั้งแสนหนึ่ง โชคดีมากครับโอ้โห งูอัพเต็มแล้วเยี่ยมยอดมากนะฮะ ขึ้นหกดาวแล้ว ก็มาดูทดสอบพลังนะครับของที่นี่ผมว่าก็ถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะ แต่ก็ยังผมว่าถ้าเน้นเลือดอะนะครับก็ถือว่าดีนะครับสายกับสายแทงแต่ถ้าโดนพวกแบบ skill อะนะครับของศัตรูอะอย่างพวก skill ของมงนะครับ skill ของโดนัทนะครับเลือดก็อาจจะหายได้เยอะนะครับนะแต่ผมว่าไอ้พวกเครื่องเกราะนะผมว่าแบบเป็นพวกหมวกอย่างเงี้ยผมว่าน่าจะดีกว่านะ เพราะมันจะมีต้าน skill นะครับคือทำให้โดน skill มันเบาลงก็ยิ่งเราจะถึกขึ้นมากขึ้นไปอีกนะครับคือโดน skill มันก็ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอะไรอย่างนั้นไปอ่าเมื่อกี้นี้ก็เพื่อนๆก็น่าจะเห็น stat ไปแล้วนะครับของชิ้นนี้นะครับก็ถือว่าแบบบวกเลือดนะครับได้สูงสุดจริงๆนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะแล้วเดี๋ยวชิ้นนี้นะครับผมจะเอาไปใส่กับตัวอะไรก็คอยติดตามชมเอาไว้นะครับอีกไม่นานหรอกนะครับได้ใช้แน่นอนนะครับแต่ยังไม่ใช่คลิปนี้นะคลิปหน้าแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้ก็จากไปด้วยภาพนี้แล้วกันนะไม่มีอะไรมาก นานๆจะได้ของดีสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะปกติได้อะไรก็ไม่รู้นะครับ สัพเพเหระแบบห่วยแตก โอเค ครั้งนี้ก็เข้าท่าแล้วนะครับ ค่อนข้างเข้าท่าเลย <laughs> คุ้มมากๆครับ เสีย ruby ไปยังไม่ถึงร้อย ruby เลยนะครับ เปิดมาสองครั้งนะครับ เอ้ยไม่ได้เปิดดิ อัปเกรดมาสองครั้ง โอเคแล้วครั้งนี้ก็ขอบคุณนะครับที่ชมนะครับ พบเจอกันใหม่ในวิดีโอครั้งหน้านะครับ บ๊ายบาย หากท่านผู้ชมชอบคลิปวิดีโอของผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามหรือ Subscribe เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร ขอบคุณครับ บ๊ายบาย